การสัมผัสนะคะอ่ะแล้วเราก็จะไปต่อกันคือการออกไป คืออาจารย์จะเล่ารวดเดียวจบแล้วก็จะค่อยมาถามทีละคนนะคะค่ะ อ่ะ วันนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วก็ทำได้ดีกันทุกคนค่ะ ถือว่าให้คำชมแล้วก็ยกย่องในความตั้งใจดีแล้วก็ตั้งใจฝึกกันทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะ อ่ะต่อมานะคะ เมื่อเราเริ่มถอดจิตแยกกายออกไป ก็จะเป็นพลังที่ดึงดูดหมุนวนขึ้นไปที่จักรวาลนะคะ ก็จะปรากฏในความมืดสักระยะหนึ่งเราก็จะพุ่งขึ้นไปที่ทางช้างเผือกนะคะ ก็จะมีเหมือน อ่าเขาเรียกว่าเป็นกาแล็กซี่หนึ่งที่เขาหมุนแรงมาก เหมือนมีทั้งเศษฝุ่นมีทั้ง เศษอ่าดาวอุกกาบาตหรือต่างๆที่อยู่ณตรงนั้นนี่คือเขาจะหมุนหมุนแรงมากนะคะ คือเราไปนั่งอยู่ตรงกลางค่ะ ถือว่ามีพลังดึงดูดและเหมือนแม่เหล็กที่ดูด ดูดเข้าดูดออกแรงมาก คือยกย่องทุกคนนะ ว่าเข้าไปแล้วนั่งและก็ทำได้ดีมาก จิตแต่ละคนถือว่าดีมากอ่ะอาจารย์ก็เช็คดูจิต ช่วงที่ไปนั่งอยู่อ่า ทางช้างเผือกตรงกลางเลยนะคะ ถือว่าแรงดึงดูดเข้าดูดออกนี่ถือว่าแรงมาก ถือว่าทุกคนนั่งได้แล้วก็มีจิตที่นิ่งแล้วก็สามารถทำได้โอเคเลยวันนี้ แต่ว่าการที่เราจะดูดพลังจากทางช้างเผือก เอามาใช้เพื่อให้เกิดกำลังจิต ได้ไม่เท่ากันนะ แต่วันนี้มีคนได้เยอะมากค่ะอ่ะคุณกบนี่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการดูดพลังอ่าจักรวาลหรือพลังทางช้างเผือกเอามาเข้าตัว ให้เกิดพลังบารมีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าคุณเพชรได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าพี่จักรจันทร์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคุณจำนง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัศจรรย์มากค่ะ วันนี้ถือว่าดึงพลังจาก ทางช้างเผือกได้เยอะมากๆค่ะแต่ละคน ค่ะ เป็นการที่ เราได้รู้กำลังจิตของแต่ละคนเลยว่า ใครที่สามารถดึงดูดพลังเอามาใช้ได้เยอะที่สุด ให้เราเช็คณตรงนี้ได้ค่ะ ก็คือเป็นการให้เราได้ฝึกกำลังจิตเพิ่ม อาจจะไม่ใช่แค่วันนี้ก็เป็นเหมือนได้การได้เช็คกำลังจิตด้วยว่าเรามีพลังดึงดูดที่จะดึงดูด สิ่งที่อยู่รอบตัวเป็นพลังจักรวาลหรือพลังดีฝ่ายดี หรือพลังในส่วนต่างๆที่จะเข้าตัวได้มากได้น้อย ส่วนคนไหนที่ยังได้ไม่เยอะไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะถือว่าทำได้ดีแล้ว เพราะว่าการดูดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าพลัง ทางช้างเผือกมันแรงมาก ไม่ใช่ว่าใครจะดูดหรือ ดูดพลังจักรวาลได้เข้าตัวได้ง่ายๆ แต่ทุกคนมีบารมีเก่าที่สะสมมาด้วย แล้วก็ดวงจิตที่มีความเข้มแข็ง และสามารถนั่งได้ณจุดตรงนั้นอย่างสงบมาก คือ มันแรงมากเสียงลมเสียงทุกอย่างที่มันหมุนวน อยู่รอบๆตัวเรา มันปะทะเราอยู่ตลอดเวลา แต่จิตของทุกคนก็ยังพยายามนั่งได้ดี ตัวเราจะโยกไปโยกมาส่ายไปส่ายมาบ้างนะ เหมือนมีอะไรที่ปะทะตัวเรามีลมแรงมาก ปะทะเหมือนมีอะไรตุบตับตุบตับบ้าง แต่ทุกคนก็พยายามนั่งทำได้ดี ก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่าเกือบนานอยู่เพื่อถวายองค์พระศิวะ เพราะว่าองค์พระศิวะให้เราขึ้นไปหาพระองค์ท่าน เพราะว่าท่านดูแลจักรวาลอยู่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นั่งถวายบุญให้พระองค์ท่านและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์และผู้ที่ดูแลจักรวาลอยู่แล้วก็องค์พระราหูด้วยค่ะท่านก็อวยพรแล้วก็ให้กำลังบารมีเรามาถือว่าเป็นบุญมากๆนะรอบๆตัวก็จะอยู่ด้วยความมืดเห็นดาวเห็นอะไรเห็นดาวเห็นโลกต่างๆดาวพระเคราะห์ต่างๆแต่เราจะนั่งอยู่ตรงกลางเราจะสัมผัสได้ถึง พลังช้างทั้งเผือกที่มันแรงมากถือว่าทุกคนทำได้ดีอ่ะหลังจากนั้นเราก็ขอบพระคุณอองค์พระศิวะที่ได้เชิญขึ้นมาท่านก็อวยพรแล้วก็ยินดี ที่ ได้นำทุกคนมาฝึกในวันนี้เพราะถือว่ามีบุญสัมพันธ์แล้วก็เป็นผู้ที่มีกำลังจิตในการที่จะฝึกวันนี้ได้ อ่ะท่านก็เหมือนคัดมาแล้วว่าใครที่จะได้เข้าหรือจะได้ฝึกณวันนี้ส่วนใครไม่ว่างก็เอาไว้โอกาสหน้าที่มีเวลาแล้วค่อยได้มาฝึกกันค่ะ วันนี้ก็เข้ากันไม่เยอะนะแต่ก็ถือว่าท่านคัดมาแล้วก็ถือว่าทำได้ดีส่วนคนที่ไม่ได้เข้าก็เอาไว้โอกาสหน้าค่ะเพราะว่าติดภารกิจกันก่อนแจ้งที่จะเข้ามานะคะอ่ะโอเคถือว่าทำได้ดีมีความตั้งใจดีกันทุกคนค่ะ แต่ละคนเขาก็รับปากอาจารย์ว่าจะเข้ามาแต่เผอิญเขาติดภารกิจค่ะ ด่วนกันทุกคนก็อาจจะไม่ได้เข้ามา ก็ถือว่าด้วยกำลังใจดีของทุกคนก็เพอร์เฟกต์อยู่ค่ะไม่ว่าคนที่จะไม่ได้เข้าสอบหรือคนที่เข้าสอบเขาก็มีความตั้งใจอยากสอบแต่อาจจะด้วยติดภารกิจต่างๆอ่ะไม่เป็นไรนะ ต่อมา ก็เมื่อ เราได้ สัมผัสทางช้างเผือกแล้วองค์พระศิวะก็เชิญเราลงข้างล่างอีกคือลงที่สะดือทะเลอ่าสะดือทะเลก็ลงไปจนสุด สุดเลยนะคะของสะดือทะเลก็หมุนวนลงไปอีกค่ะอย่างแรงมากคือเราก็จะได้รับแต่สิ่งที่เป็นหมุนรอบตัวเราตลอดนะคะเราก็ ทะลุลงไปแบบหมุนลงไปแบบแรงมากก็ไปสู่ก้นทะเลลึกที่สุดค่ะก็ตรงนั้นก็เป็นเกษียรสมุทรที่ พระวาสุกี ได้ไปกวนเกษียรสมุทรไว้ก็องค์พระศิวะจะนั่งอยู่องค์ใหญ่มากกายสีม่วงเช่นเดิมแล้วก็องค์พระวาสุกีก็จะอยู่ข้างหลังเพื่อปกปักรักษา อาองค์พระศิวะก็ งูที่อยู่รอบๆพระศอขององค์พระศิวะก็คือองค์พระวาสุกีค่ะก็คือเป็นองค์พญานาคนะคะค่ะองค์พญานาคใหญ่ ท่านก็คุ้มครองอยู่ข้างหลัง ใหญ่มากถือว่าแต่ละพระองค์มีความ เมตตาจิตสูงแล้วก็มีความ ใจดีมากตามที่สัมผัสนะคะแต่ก็มีความเข้มแข็งที่ ปนอยู่ในนั้นเมื่อเราไปถึงเราก็ได้กราบพระองค์ท่านแล้วก็ได้ขอบพระทัยพระองค์ท่านที่ได้เชิญมาได้มาสัมผัสแล้วก็ได้ปฏิบัติณจุดตรงนี้ ค่ะท่านก็ให้ เรานั่งปฏิบัติสักระยะหนึ่งอาจารย์ก็ขอนั่งปฏิบัติถวายบุญทุกพระองค์ด้วย ค่ะ เมื่อนั่งสักระยะหนึ่งเสร็จแล้วก็ถวายบุญแล้วก็ส่งบุญอวยพรให้พระองค์ท่านและทุกๆพระองค์ค่ะ อ่าหลังจากนั้นองค์พระศิวะก็ได้มอบ กองบันเดาะให้ทุกคนไว้เป็นอาวุธในการที่จะทำร้ายอวิชชาหรือพวกสิ่งไม่ดีนะคะ ที่ เอาไว้คอยปัดเป่า เวลาเราเคาะ เวลาเราเคาะกองบันเดาะที่อยู่ในจิตเรา เราจะกำหนดจิตขึ้นมาเป็นกองบันเดาะที่เราสัมผัสได้ ให้เราจดจำภาพ ถ้าใครจำ ถ้าใครไม่รู้ก็ไปกำหนดดูภาพกองบันเดาะได้ แล้วก็จำไว้ในจิต แล้วกองบันเดาะนั้นจะปรากฏขึ้นในจิตเรา เราสามารถนำมาเคาะเพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี หรือสิ่งเลวร้าย หรือเป็นมารอวิชชาทั้งหลาย เคาะให้เขากระเจิงออกไปให้หมด คือไล่ขับไล่ออกไป สิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายทั้งหลายก็จะห่างเราออกไปไกลมาก ก็จะเข้ามาใกล้เรายากขึ้น เอาไว้ปราบมารก็ถือว่าทำได้ค่ะ แล้วกองบันเดาะก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งคือ เสริมส่งบารมีด้านชื่อเสียงของเราเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาด้วย เป็นการประกาศตัวหรือประกาศชื่อเสียงของเราไปและให้กึกก้องว่าสิ่งต่างๆให้รับรู้ว่า อ่า อันนี้คือผู้ที่ปฏิบัติธรรม คือผู้มีบารมีในการที่จะเผยแพร่แล้วก็ทำความดี ก็ถือว่าถ้าใครมีตรงนี้ก็คือเหมือนลูกหลานหรือลูกศิษย์ขององค์พระศิวะอีกท่านหนึ่ง ที่เวลาเราตั้งจิตเคาะเราระลึกถึงพระองค์ท่านได้ ท่านก็จะมาช่วยเรา ก็จะเมตตามาคุ้มครองเรา ทุกขณะจิตที่เราระลึกถึงพระองค์ท่าน อาจจะบูชาองค์พระศิวะด้วยนะ เพราะว่าถือว่าท่านก็มีคุณกับทุกดวงจิต แล้วก็ได้เลือกลูกศิษย์ลูกหาของท่านเองได้นำพาพวกเราเข้าไปได้สัมผัสนะคะ อ่ะ ต่อมาองค์พระวาสุกีก็ได้มอบสิ่งดีให้เรามาก ได้มอบน้ำอมฤตให้ทุกคน อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีทั้งองค์พระศิวะ แล้วก็องค์พระวาสุกีที่มีความเมตตาจิตสูงมาก ได้มอบน้ำอมฤตให้เราค่ะ ทุกคนได้น้ำอมฤต ถือว่าเป็นบุญมากๆ ไม่มีใครจะได้น้ำอมฤตง่ายๆ แต่ทุกท่านในวันนี้ที่ไปได้น้ำอมฤตมาไว้ในตัวแล้วเรียบร้อย น้ำอมฤตนี้จะสีไม่เหมือนน้ำปกติทั่วไป จะมีออกประกายเหมือนประกายหยกแต่ออกแสงแสงสีทองค่ะ เหมือนน้ำนมข้าว คือออกสีออกทองออกเขียวออกขาวออกหยก คือเขาจะสีไม่เหมือนไม่เหมือนน้ำปกติทั่วไป เขาจะมีเป็นฤทธิ์เหมือนอมฤตที่ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง แล้วก็มีความเป็นอมตะเกิดขึ้น คือสามารถนำมาชโลมหรือกินดื่ม หรือตั้งจิตอธิษฐานเพื่อรักษาให้ร่างกายเราแข็งแรง หรือมีความเป็นเป็นทิพย์เกิดขึ้น เรายังสามารถที่จะนำอธิษฐานจิตในน้ำอมฤตนี้คือให้เราระลึกถึงท่านจะให้มาในโถทองคำนะคะ โถทองคำทรงทรงใหญ่หน่อยที่มือเราจับได้ ให้มาทุกคนได้เก็บไว้แล้วเรียบร้อยในดวงจิต สามารถนำเอามาอธิษฐานจิตเพื่อกำหนดจิต เอาไปช่วยรักษาคนคือเอาไปลด ผู้ที่เจ็บทุกข์ได้ยากให้เขาพ้นทุกข์ ได้ แต่เราก็ดูนะว่าถ้าไม่มีกรรมมากเกินไปเราก็ขอเปิดทางแล้วก็ช่วยเหลือได้ อธิษฐานจิตแล้วช่วยได้ ให้เราดูกำลังตรงนี้ด้วย แต่ท่าน อย่างน้อยก็คือเราได้สามารถเอามาปกปักรักษาแล้วก็ช่วยตนเองได้ก่อนเป็นอันดับต้น แล้วก็ ดูกำลังจิตว่ารอบข้างเราจะสามารถช่วยใครได้ ดูกำลังเราด้วย แล้วก็อธิษฐานจิต เอาไปชโลมหรือว่าช่วยรักษาเป็นกำลังใจให้ทุกคน เมื่อน้ำทิพย์นี้ไปชโลมแล้วเขามีความศรัทธา ต่อ น้ำอมฤตหรือต่อผู้ปฏิบัติหรือต่อพระองค์ท่านหรือต่อตัวเราที่เราไปช่วย อ่า ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพธิดาที่รักษา อ่า ต่อพุทธศาสนาทุกองค์เขาจะสำลิดผล ตรงนี้สำคัญมากคือความศรัทธาความจริงใจ ขอให้ทุกท่านจำไว้ในตรงนี้ว่า ความศรัทธาจริงใจที่สำคัญมาก อ่ะ หลังจากที่พระองค์ได้มอบให้เราแล้ว เราก็ถวายบุญให้ท่านอีก หลังจากนั้น ตอนแรกว่าจะกลับมาแล้ว พระองค์ท่าน องค์พระศิวะยังเมตตาให้ประคำ มาคล้องคอเราอีก ประคำใหญ่มากเลยนะ ไม่ใช่เล็กๆนะ ประคำใหญ่ ลูกใหญ่เท่า เอาเหรียญสิบค่ะ ลูกใหญ่เท่าเหรียญเหรียญสิบมา อ่า ประมาณร้อยแปดลูก ให้เรามาคล้องคอเพื่อ อ่า ไว้สร้างบารมีก็จะเป็นแสงเป็นเกราะคุ้มภัยเราได้ เวลาเราเกิดเหตุ ต่างๆ เราก็สามารถเอามาคุมตัวเราได้ เพื่อเป็นเกราะป้องกันภัย คือเอาไว้ขับไล่สิ่งไม่ดีได้อีกเช่นกัน อ่า ก็กำหนดจิตสามารถไปคล้องหรือว่าเอาไว้ล้อมรอบตัวเราเพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีค่ะกำหนดอาณาเขตสามารถทำได้เลยค่ะ คุมรอบตัวเราได้ คุมรอบบ้านหรือรอบๆคนที่เราอยากจะปกปักรักษากำหนดจิตได้ ถ้าใครเล่นจิตได้อย่างที่อาจารย์บอกได้จะมีฤทธิ์มีเดชทุกอย่างเกิดฤทธิ์เกิดเดชได้ตามจิตศรัทธาแล้วก็ด้วยกำลังจิตที่ฝึกมาดีแล้วชอบแล้วทำจิตให้สะอาดแล้วกำหนดจิตฝึกฌานสี่ให้เกิดฤทธิ์ทางใจได้ทุกอย่างจะสำลิดผลอย่างอัศจรรย์มากอ่ะตรงนี้ เมื่อเราได้รับแล้วเราก็ขอบคุณพระองค์ท่านก็ได้กราบลา แล้วก็กลับมาอย่างล่างก็จะมีแสงทองวูบกลับเข้ามาเรียบร้อยอ่ะวันนี้ใคร